สามสามอย่างเห็ดเห็ดละโงกเห็ดปุ เห็ดเพาะ เอ้ย อืม เห็ดละโงกเริ่มออกแล้วพี่น้องเปื่อยแล้ว อืม นี่สองดอกนี่ ได้เปื่อยเลย เห็ดละโงกขาว อืม ไก่กว่ามันสองตัว เดี๋ยวนางตามันคำ มันจะขึ้นก่อนแล้ว เอาสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อสุขสุขคนสบายดี นี่คือเก่านะย้ายที่พักมาบอนใหม่มีบอนใหม่แหละบอนคุ้นคุ้นหูคุ้นคุ้นตาคือเก่านั่นแหละ เอ้ยย้ายมาอยู่นี่บัดนี้ นี่ เพราะว่าฮะขึ้นมารอบนี้ แพ้ตัง มาใกล้เพิ่นเอามือเฮินแล้วก็ปะอยู่เฮินแล้วก็แล้วเลยถือมา ก็เลย หาอยู่ทำ ทำนี่มีคนนอนตลอดเลย นี่อันนี้ก็ล่าสุดนี่ก็น่าจะมีหึงนะเขานอน เพราะว่าฝนไม้หากับหากระเหี่ยว อยู่นี่นี่น้ำใช้กะ สะดวกใกล้ๆเลย น้ำใส งามคักน้ำ เฮามา นั่งกินข้าวเท่านึงแล้วละปีนี้อยู่นี่ กับเบาชีหอมเพิ่น อ่าดังไฟกินกาแฟแล้ว ก็คือ หาก็ออกมาแต่เมื่อกี้นี่กินได้ละ
กินกาแฟ
<laughs> ว่าแต่ที่ผัก ใครได้มงนี้อยู่คือ น้ำได้เอาน้ำมาต้มกินน้ำ อยู่บนเขาอยู่แล้วล่ะควายผัดไปลงอยู่ในถึงหันพอดีเป็น
ครับ
กินน้ำเพมัน
ที่แรก ที่แรกมันชักไปสดกินเลยกะ ปลาแซ่บอีหลีได้
ใช่ปะ ว่าขนาดเพมันก็ยังกินนะ
มาแล้วเพราะว่าควายอันเล่นน้ำอยู่เทิงถูกปลา
พอดีเลยเอามง
อันก็แซ่บไปนะโอ้ย
เอามงน้ำตกมันเป็นอ่างเด้เป็นอ่างควายมันลงได้หันตลอด
วัดพ่อ วัดจากสิได้ยินว่าควายแม่มอยู่เทิงนะจนยังขาด
เออ บ่ทันแล้ว
กินน้ำบ่ควาย
เออ เดี๋ยวกินกาแฟก่อนจึงไปหาเลาะนะ ไปลัดแรง บ่ไกล น่าจะไปลงคลิปนะ ขึ้นไปถึงเพื่อ หาละแรงบัดนี้ เครื่องอุปกรณ์เฮาปานนี้ นอนอยู่ลุ่มเนี่ยฮ้อนแล้วแรง ฝนมีตกอยู่พากันขึ้นมานอนผู้อูนอนอยู่ถึง ผู้อูนอนอยู่ถึงจึงเย็น ขึ้นฝนอยู่ทางพงกะโอ้ มืดก็มืด เป็นตะตกอยู่นะ นกกระเซว นกนกสไลด์ เห็ดละโงกเริ่มออกแล้วพี่น้องเปื่อยแล้ว อืม นี่สองดอกนี่ ได้เปื่อยเลย เห็ดละโงกขาว อืม แกะออกนี่ ศพมัน เดี๋ยวปีหน้ามันจะออกอีก หอยฟาดเลาะลงมาเลยนะ หอยลงไปในฟาด น่าจะลงไปหลายมือแล้ว เลาะไปเรื่อยๆนะ บ่ได้ยินเสียงไก่เสียงเพลือคันเลย ยินสมอยอยู่ หอยหมูไม่ไหม้ก็บ่เห็น ชน ได้ยินแต่เสียงเขตตะโอดห้องอ้องแอกอ้องแอก เขตอันนี้บ่กลางคืนบ่กลางเว็น ห้องตลอด เลาะขึ้นมาบักไกลๆจะได้ยินเสียงไก่คัน เสียงขันอยู่หลุม อยู่ด่านนี่เราเลย โอ้ตัวเป็นอ่างเลิกเลย ลองตอบมันบัด มาแล้วเนาะ ยังมาแล้ว มันขันตอบ มันยังบ่เฮามา รำคาญแมงนี่กับปันนี่ ปิดลงมาเลยปิด ปิดลงก่อนนะ มันมีไก่แม่ไปนำนะ มันบ่มามันบ่ยอมมาเลย มันมีไก่แม่ไปนำมัน ต่อพี่เฮานะ มีแต่นำเอาไปยิงมัน มันขันหาไก่แม่ เฮามาว่าจะต่อลัดหน้ามันจะได้ มันเห็นก่อนจะ บินไปเลย โอ้ยโป๊ะพี่น้อง เท่าเลย โป๊ะเห็ดโป๊ะโอ้ยเหี่ยวมาแล้ว เอ้ย เห็ดโป๊ะ ดอกใหญ่ เท่าละ ออกลายๆก็บ่ แถวบ้านยัง ออกก้อนเห็ดอันนี้นะ แถวภูมันจังออกนะ ออกน้ำหลัง ฝนนี่แมลงนี่ยังน่าจะบ่เหลือตกแน่นอน ดังฮือฮือขนาดนี้ ด่านตัวนี้เรายังบ่เคยมาจากเธอเลยด่านตัวนี้เออมีทางสอดมา ย่างตามทางเส้นนี้มา บ่ฮอดด่านจากเธอ มาเกือบกิโลนึงแล้วย่าง ฝนก็จะตกละ ฝนก็ไล่หลังฮือมา มีแต่เป็นป่าบางๆนะแถบ จะไม่ใช่ฮอดชิเลยนะทางเส้นนี้ เมื่อย่างละ เดี๋ยวเลาะกลับ คืน ได้ยินเสียงไก่กวาก เสียงไก่กวากมันฮ้องนะ หลายตัวนะ มันจะค่ำแล้วมันจะขึ้นคอนแล้ว ไก่กว่ามันสองตัว เดี๋ยวนางตามันคำ มันจะขึ้นก่อนแล้ว ต่อมันบ่เอามาได้ต่อ มันจะขึ้นนอนแล้ว มีแต่เอานางตามันขึ้นก่อนนะ ที่แรกว่าสิท่าจะมันค้ำนะ จะมันตื่นหรือสักอย่างนี่แหละ บินแล่นไปบินไปก็มี มันบินไปแล้วไกลนะประมาณสี่ห้าตัว ไก่ขวานะหมู่นี้นะหลายขนาด แต่ว่าต่อนะมันพอต่อห้องตอบแต่ชื่อบ่เอามา ก็เลยตัดสินใจนั่งท่ามัน แล้วก็ห้องห้องแล้วก็แล่นไปเลย แล่นลงไปหู เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจังมานำเบิ่งใหม่ มานำต่อเบิ่ง อันนี้มันค่ำแล้วมันมีเฮานะ ฝนก็มาดำมิ่งๆมาอยู่ โอ้ย เยอะไปลัดหาเบิ่งนะ มันบินมันแล่นลงไปทางหลุมมันคิดนะ มันน่าจะไปไกลเพราะว่ามันค่ำเลย ไกลประมาณสี่ห้าโต จอบมันมาเชิญนกอาล่าง ได้ยินเสียงมันหอม นั่งฟังเบิ่งจักหน่อยนะ เผื่อบางเธอได้ยินเสียงมันบินขึ้นคอด บินมันแล่นมาทางพี่ไกลนะ ก็เหาะเห็นอยู่ก็เหาะ บอนไก่ขวาแล่นมานี่ ก็เลยรอฟังมันก่อนแต่ว่ากระเหาะนี่ ยังบ่ต้องมัน โอ้ เราคิดว่ามันสิขึ้นด้านเลยนะ ปุ๊บปั๊บแล้วก็แล่นเลยแล้ว กลายมันตื่นไปสักอย่างแล่น บินเชี่ยวๆทั้งแล่นทั้งบิน เลาะมือนะ คำละ บ่ได้ยินเสียงมันบินขึ้นคอนเลย มันน่าจะแล่นลงไปหลุมพุ่นละ เดี๋ยวมื้ออื่นจังคอยมาเว้นหามันนะ มันน่าจะบ่ไปไกลดอก น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ มื้ออื่นยังเว้นมา หาต่อเบิ่ง ว่าฝนละตก มืดจางมืดจางอยู่ มันตกค่ำพุ่นแหละมื้อแลงพุ่นแหละ
ได้ได้ได้
ก็มาฮอด
มันบอก
บ่นะ
ประมาณ
ฮะก็เมื่อย
มันได้มันเนี่ย
ได้ยัง ก็เหาะคือเก่า
บ้า
เอ้ย
กว่าฮอด ดีกว่าฮอดชิ้น อันนั้นผู้ดีกว่าฮอดชิ้นหมูผู้
เลยเด้ดีกว่าชิ้นหมูนี่เด้
เอาตาเบิ้ง
ไอ้ของดีป่ะมาหลายยันกินข้าวกินไม่พอวะ
ได้ได้
ยังยังยังปักแป้งเลย
ได้ของเสร็จได้
เอ้ ลื่นก็เหาะน้อยนึงมาจากของแซ่บกะ สิเลอ ของแซ่บ
มันได้จะส่ง
เฮาถงได้แล้วบ่ใหญ่ดอก
เออทุ่งข้าวๆล่ะ
อ่า เหี่ยวกระแตบอยู่นี่นะ
ไป เบิ่งดู เหี่ยวกับคงขันได้
<laughs> ว่าแล้วนะ มันดีกว่า นั่นก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยหรอก เห็ดเพาะ <laughs> อาทู ฮะก็ถือว่าปีนี้ยังไม่ได้กินจักเถอะเท่านั้นละ
แม่นได้
เออ เฮาก็ได้ของดีคือกันนะ
มาดอก
เอาก็
ได้ยัง นี่ว่าเฮ็ดพอคือกัน
เออดีกว่า <laughs> ดีกว่ากระเหาะหน่อยนึง เฮ็ด
ได้เฮ็ด
อืม
เฮ็ดนะ
อืม
น่ะ
เห็ดโปะเห็ดละโงกเด้อฮะ
เออ
ทำบหลาย
พอดีจ้ะ
น่า
อ่า แกงใส่กันเอาเก้อ
ตื่มกัน เสียไปแล้วโอ้ไปสลาวเชิญ อยู่นั่นนะ
เดี๋ยวล้างกันล้าง อันนี้มันออก
อืม มันก็สิได้พอเห็ดเพาะเนาะ
โอ้โหพอแห้ง
อืม เห็ดเพาะหนังเอาเห็ดเพาะไฟ เอาว่ามันอ้อเลยนะเห็ดนี่มื้ออื่นมื้อมื้ออื่นมื้อหื้อนี่มันจะเท่าเลยเห็ดนะ
บ่เลาะเบิ่งมันยัง
เนาะจูมันออกก่อนเนี่ยเบิ่งก็ขนาดดอกมันนะ
มันยังเป็นกับกระปุ่มเป็นแบบ
อืม
เม็ดขาวๆ
อืม ถือว่าปีนี้ฮะก็ครั้งแรกเนี่ย เนาะ ที่ได้กินเห็ดเพาะนะ เห็ดเพาะได้ตั้งแพงเฮานี่บ่ซื้อเลยมันแพงโพด
แม่นเลย
บ่ไหว
กินบ่ลง
กินบ่ลง
<laughs>
โลนึงตั้งแพงเห็ดเพาะ อ๋อแต่หัวปีนี้นี่นะแห้งกระเต็กแพง
สองแสนห้าบ่
อืม
สามร้อยเนาะ
สามร้อยอะ มันกว่าอยู่ อยู่เมืองมันแพง เห็ดละโงกก็ได้หน่อยนึง นะ
เฮ็ดละโงกนี่
เห็ดละโงกขาวเลย
คันฝนตกอีกรอบหนึ่งนี่โอ้โห
มันหาก็มันกำลังอ้อออกมาแล้วมันเหี่ยวก่อน
บันเทิงเลย อืมแม่นเลย
มันยังไม่ทันได้อันนั้นซ้ำ
ออกมาแล้วมันบ่มีฝนมันกระหน่ำซ้ำ
เห็ดอันนี้ฝนตกคุมคุมแล้วมันมักเลย พวกนี้จะเท่าแล้วเห็ดเพาะหนาวใหญ่ๆ อีตู้ก็ฟรีหมด พอได้เชื่อม หมูไก่ใส่เห็ดชะคือก็โอ้ยตำมาคิดจะมีแหละแหละเนี่ยนี่นะ มาคิดมาคิดห้าวเหนียวๆนี่นะ บ้านอึดใหม่นี่แหละ กู เอาช้ำช้างหยิบ พอ มีประเดะชื่อ ชื่อเสียหวาน สามสามอย่างเห็ดเห็ดละโงกเห็ดปุ เห็ดเพาะ ครั้งแรกของปีนี้ได้เนี่ย ที่ได้กินนะ เดี๋ยวมื้ออื่น ไปเลาะๆเบิ่ง บางทีมันออนไลน์ก็มี
อ๋อหนึ่งสองนะ เอ็ดนั่นได้ดีเอ็ดสีดำ โอ้ย กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
ครั้งนี้นะครั้งแรกที่ได้กิน
ถอกทิมใช่ไหมเนาะ
ของอะโอเค
ไอ้เห็ดเพิ่น
ไอเห็ดพื้น อืม อ๋อหมดนะ
อืม
ละ มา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 
กินข้าวกินข้าว อืมครับเลยกระหอกเอา
จะไปชนน้ำกระหอกเลยบ่ เดี๋ยวน้ำกระหอก มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกัน
มา เด้กระหอกกันยังยังอยู่
เห็ดเพาะขาวๆเห็ดเพาะไฟ
แม่นฝ่ายมันนะ จังเดียวบ่ อืม
เดี๋ยวมา
อืม ผักนอกแกงเห็ด ใส่อัน อันนี้สมมันเนี่ย ใส่เครื่องอมแงมนี่พอดีละ โอ้โหไม่แห้ง
ไม่ไปแล้ว มาโน่
รอบหน้าแล้วพักอะไรมั้ง ไปดู
ได้กินแน่นอน
เฮ็ดเฮ็ดเจอ
เอาแล้วหลับนา เอาบลืม อืม
อืม
ของเสียงยำเนาะ
อืม ขักอะไรเลยทุกคน ขาดจะกินเห็ดเพาะมัน กลับมาแล้วผูกเป้นอนนะ
เป็นของเงาะแงะๆแต่เพิ่น ได้เฮยจะเจอ
ยังไปเบิ่งหันกันละ
ขาดที่ได้กินเห็ดเพาะ
อืม ไปแบบ เห็นดอกเดียวทีแรก ขูดๆแล้วก็ กิน บ่แล้วลองเอาอัน ไม้เคี้ยๆเบิ่งไปอ้าวอยู่หลุมดิ พอดีกินเลยยังบ่เท่า
อิ่มแล้วก็ยังแซ่บอยู่นะ
แม่น กินเล่นๆก็พอกิน
มันยำจะตุ๊บครับ หาลายแล้วมาอื่น
อืม
หนูพามาเท้าได้
เดี๋ยวไปหาเราเบิ่งก่อน แต่นั่น
ล้างแล้วก็เข้าตู้ไว้ ไว้ให้แม่กินแน่แม่ก็จะมา
อืมนั่น
บรรยากาศก็ดีลมก็เย็นดีมื้อนี้โอ้ได้เรื่องขนาด มาปากมีความสุขอีกแบบหนึ่งพี่น้อง มาหาอยู่หากินก็
ถึงใจบักตึงนะมัน
ถือว่าพอจะได้กิน ก็สิได้หลายก็พอได้ บ่พอได้เมื่อฟ้าครอบคู่ เอา หาพักผ่อนก็บัดนี้ พูละดึกๆถึงสิไปไหม สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ขอบใจหลายๆที่เข้ามาให้ติด ติดตามและรับชมและให้กำลังใจตลอดเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย.